กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นหัวเข่า หัวเข่าหรือเข่าเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณขา มีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหว ช่วยในการเดิน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นหัวเข่า คำทำนายฝันได้กล่าวคำทำนายเอาไว้ว่า คุณจะหลงเชื่อในคำหลอกลวง จะหลงทำความผิด หรือไม่คุณก็จะหลงเชื่อคำพูดของคนอื่น จนทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงของวงตระกูล หรือแม้แต่เสื่อมเสียชื่อเสียงของตัวคุณเอง การฝันเห็นเข่าหรือหัวเข่านั้น จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดี ถ้าคุณฝันเห็นหัวเข่าหรือฝันเห็นเข่า คุณไม่ควรเสี่ยงโชคนะครับ